สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Ideadee See You อยู่กับน้อยหน่าวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักสาวสวยมากความสามารถ เป็นทั้งนางแบบรับสอนเดินแบบและที่สำคัญนะคะ ยังเป็นดาราหน้าใหม่ของช่อง 3 อีกด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใครไปทำความรู้จักแขกรับเชิญกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะเอมมี่
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวให้กับคนทางช่องได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ อุทานพร ฟันพาเซ่นค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 21 ปีค่ะ
แล้วปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ปัจจุบันนะคะก็เป็นน้องใหม่สังกัดช่อง 3 ค่ะ แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ชั้นปีสุดท้ายแล้ว
อืม
สาขานาฏศิลป์ค่ะ
ขอถามได้ไหมว่าตัวเองเป็นแบบลูกครึ่งอะไรเอ่ย
อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ไทยเยอรมันดูจากผิวก็รู้นะขาวจั๊วะเลย แล้วจุดเริ่มต้นของการเข้าวงการบันเทิงอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มต้นยังไงคะ
ก็จุดเริ่มต้นของการเข้าวงการบันเทิงของมี่นะคะ ก็จะเริ่มจากการเดินแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบหรือว่าเดินแบบ หลังจากนั้นก็มีเอเจนซี่มามองเข้ามาเห็นก็เลยได้เข้าสู่วงการโฆษณาค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลยแบบ
ค่ะ
รู้สึกว่าผลงานเราเยอะโปรไฟล์เราเริ่มดีขึ้น ก็เลยลองส่งผลงานของตัวเองอะเข้าสู่ช่องเพื่อ cast ใช่
อืม
หลังจากนั้นก็เลยได้รับโอกาสจากทางช่องค่ะ
มาจากความสามารถของตัวเองล้วนๆเลย อะไรคือแรงบันดาลใจอะที่ทำให้เราชอบในสายงานนี้ มี idol ไหม
ค่ะแรงบันดาลใจของเอมี่นะคะก็คือด้วยความที่เราอะชอบสายบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคืออยากจะบอกก่อนว่าตั้งแต่เด็กๆอะค่ะคือได้เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่หยุดไปเพราะว่าต้องเรียนหนังสือ
ค่ะ อืม เข้าใจ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเข้าสู่วงการบันเทิงเหมือนเดิมโดย idol ที่แบบรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการอยากจะเข้าวงการบันเทิงอะค่ะก็คือพี่ญาญ่าอุรัสยา
อื
ใช่
มขวัญใจทั้งประเทศเลยนะคะพี่ญาญ่า
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาในการทำงานน่ะเรามีบ้างไหมแล้วเรามีการรับมือกับมันยังไงคะ
ปัญหาการทำงานจริงๆปัญหาหลักไม่มีนะคะจะมีปัญหากับตัวเองก็คือชอบกดดันตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ากลัวทำออกมาไม่ดีแต่ซึ่งพอเราผ่านจุดๆหนึ่งไปได้ถ้าเรามีประสบการณ์เราก็จะทำให้
อืม อืม
รู้สึกว่าสิ่งใดที่แบบว่าเราต้องทำสิ่งใดที่เราไม่ต้องทำมันก็จะรู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเองแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ ที่แบบว่าจัดการปัญหาของตัวเองได้ อยากทราบว่าผลงานที่ผ่านมาของเอมี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ผลงานแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นผลงาน ลอรีเอกค่ะกับพี่ยาย่าแล้วก็มีผลงาน Let SCV กับพี่ไอซ์พาริสค่ะ แล้วก็ครีมอาบน้ำวัสลีนกับพี่หมอเจี๊ยบลาลานา แล้วก็จะมีโฆษณาเดี่ยวก็คือจะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะ แล้วก็แบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ
ฝากคำแนะนำให้กับน้องๆที่สนใจในสายงานนี้อยากให้คำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะก็ฝากถึงทุกๆคนเลยนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิง อยากจะบอกว่าอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ถ้ามีอะไรที่ดีอยู่แล้วพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ อย่าท้ออย่าถอย ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ค่ะ
ปรบมือเลย <laughs> ช่วยฝากผลงานช่องทางการติดตามให้กับทุกคนทางช่องหน่อยค่ะ
เอมี่ก็จะมีผลงานละครเร็วๆนี้กับทางช่องนะคะ ก็ขอฝากติดตามแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สามารถติดตามเอมี่ได้ทางช่องทาง Instagram Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณเอมมี่มากเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Ideadee See You ครั้งหน้าน้อยหน่าจะพาทุกคนไป See You ที่ไหนกับใครติดตามได้ในรายการ Ideadee See You ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้อยหน่าแล้วก็เอมมี่ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากถึงท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกับช่องทาง Ideadee TV ด้วยนะคะ